เอาละฮะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะกลับมาอีกครั้งในเกม Zenless Zone Zero นะฮะวันนี้ตู้ใหม่เข้า จัดซะหน่อยมีพอหนึ่งการันตีนะแต่ไม่รู้ว่าจะหลุด rate หรือเปล่า Let's go 10 โลแรกไม่ออกครับไปกันต่อ ได้ A เดียวเองเหรอ ได้แอบบี้ แอบบี้คือตู้ rate ใช่ไหมอ๋อเป็นตัว rate มันไม่ได้ใช้แล้วดิแอบบี้อ่ะ ผมไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ ผมเน้น damage จ๋า ไม่ต้องใช้ตัว stun แล้ว20 โลครับ ได้ A มา A เดียว ทำไม A ออกน้อยจังแอบบี้อีกแล้วโอ้ผมพูดว่าไม่ได้ใช้แล้วมาบ่อยเกิน30เขาบอกว่าไม่ได้ใช้ปุ๊บมารัวๆโอ้ไม่ออกว่ะ 2A เดี๋ยวนะ ยังไม่ทองเลยดิหลุด rate แน่เลย40จึ๊บ ไม่มาครับ ไปกันแบบไวๆ 2A โอเคลูซี่ได้ใช้ Let's go 50แล้วปะนี่น่าจะ50แล้ว ยังไม่ออกมีความรู้สึกว่าจะหลุด rate 3A ครับ ได้ W Engine ใหม่60ยังไม่มา A เดียว นี่ไงพอพูดว่าไม่ได้ใช้ FB มัน FB มันรัวๆนี่น่าจะ70หรือเปล่าวะนับผิดหรือเปล่าวะ ยังไม่มา70หรือ60แหละไม่รู้ ถูกไปเลย ถ้านับ ไม่ผิดน่าจะโลนี้ใช่ไหม ใช่ไหมมันช้าๆใช่มันช้าๆเว้ย มันแบบ มัน slow motion Astra Yao ขอละ อย่าหลุดเลย ขอละขอละเถอะ หลุดไม่รู้จะหาเพชรจากไหนแล้วเปิดแล้วเรียบร้อย
You try, chin up,
Oh my god ว่าจะไปเปิดแอป เอวิลินคงไม่ได้เปิดแล้วแหละ น่าจะได้จบแค่ Astra Yao นี่แหละ ไม่ทำไมมันต้องหลุด rate ด้วยเนี่ยมีแลกป้ารู้สึกจะมีแลกอยู่นะ ไม่ใช่ให้สูตรแล้วนี่แหละ แล้วก็ มีสิ่งที่ให้แลกอยู่ นี่ ได้กี่โลได้14 โล ไปเฮ้ยได้20โลไป30โลครับ เฮ้ยมันสโลนะออกแล้วนะ โอ้โหออกก็เฮ่แล้ว มันสโลหลอก อะโด ไอเราก็ดีใจ10โลสุดท้ายครับ เรียบร้อย30โลไหมออก 4A จ้าอู้เว็บวีรัวๆ จบกัน ไหนๆก็เปิดแบบบูทเสริมไปด้วยแล้วกัน ไอ้นี่ดูไม่เป็นว่ะจบเลย 3A ไวๆ ขอไวๆเดี๋ยวต้องไปหาเพชรมาแล้วอย่าโบไม่หลุด แต่ตัวละครหลุด
Yeah.
เซ็งว่ะ ต้องไปหาเพชรมาเปิดเพิ่มแล้วเนี่ย เคแล้วหลุดโคลิด้ามา2รอบ รู้สึกรอบที่แล้วก็จะเป็นโคลิด้าป่ะ
Hey, don't
มา หาเพชรมาแล้วได้1โล ดูสิ ว่าพี่แกจะออก80หรือไม่น่าจะออก80ว่าเลย เฮ้ยลึกสุดใจเว้ย มา10โลต่อดูซิว่ามันจะเอาถึง90เลยหรือเปล่า ซึ่งกูมีแววว่าแม่งจะเอาสุด ยังไม่ออก จะไปหาเพชรมาจากไหนมาเปิดล่ะครับคุณพี่อีก33ครั้งโอ้ my god ดูสภาพเพชรสิ มาฮะหลังจากที่ ไปสะสมเพชรสะสมโลมา10โลไม่ผิดตัว33ครั้ง เฮ้ย เงียบกิ๊บโอ้โห ลึกเกิน เชี่ย80โลตันเลย แค่นี้กูก็หมดปัญญาจะหาแล้วเนี่ยโอ้โหดูสภาพเพชรสิ กิจกรรมเล่นหมดแล้วโอ้ตาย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  มาหลังจากที่ไปขุดเลือดขุดเนื้อเลย28โลมาดูกันว่าเขาจะให้เราหรือเปล่าหรือเขาจะเอาเราสุด เลสโกไปเก็บมาหมดแล้วกิจกรรมเนี่ยเหมาเรียบ 190 โลเลยเหรอไอ้เหี้ย เยอะไปเปล่าวะ ผมว่าเผลอๆอีก10 โลไม่ออกการันตี โอ้ my god หนักอย่างโคตร ไอ้เหี้ยหนักจริง มา หลังจากที่สะสมเพชรแล้วก็ login ไปอย่างยาวนาน Astra Yao ครับ ดูซิว่าจะ3 โลที่เหลือเนี่ย คือมันจะเอาสุดเลยไหม เอา13เลยไหม หรือเอาแค่นี้ แค่นี้ก็90แล้วเพื่อน โอ้โห นึกว่าจะเอาแบบ90 ปี นี่มันยังมาก่อน เท่าไหร่วะ 80 ลบ 13แต่ผมว่ามัน90ใช่ไหม เปิดไปแล้วกี่โลวะ เดี๋ยวดูก่อนนะ มันเหลือ13มันการันตี90 80 70 7 78ใช่ป่าวะ 79 80ใช่ 81 82
You like my music?
83ครับ
You've got good taste.
กว่าจะมานะคุณเธอ ล่อไปประมาณ 83 ใช่ไหมบวกกับ 90 173 โล เชดโด 173 โล มันไม่ใช่ DPS จะเป็น support ด้วย หนักมากบอกเลยว่าหนักจริงๆ เพราะว่าตั้งแต่เกมเปิดมาก็ไม่เคยหลุด มาหลุดตัวนี้น่าจะตัวแรก หรือเปล่าวะ น่าจะใช่มั้ง หลุดตัวแรกก็เอาเลย170กว่าโล โอ้ my god หนักจริง ได้บี้ด้วย โอเค ก็ยังดีที่ได้แต่ตัวต่อไปไม่มีหวังแล้วอะ
This is the path I follow.
หมดหวังแล้วอะ ข้ามกันไปยาวๆแน่ๆฮะ
A mission?
Ooh, we really harmonize.
คุ้มแหละ มั้ง